แต่อย่าว่ากันนะ กลับไทยเล่นไม่ได้อย่าว่ากันนะ ก็ว่าอยู่ดีความพอดีมีไม่พอ ฮัลโหล ความพอดีมีไม่พอนะคะสำหรับตัวชมนะคะไม่ต้องพูดอะไรมากนะผู้ชมไม่ได้ว่าใครนะคะชมว่าตัวเองไม่พอดีตลอดกระเทินกระเทินกับอะไรนะเกิน <laughs> อ้าวคิดว่าบาดเจ็บก็บาดเจ็บไงคะนั่งไหลนะก็เดินแบบเดินแค่อยู่ห้องได้แต่เวลาจะเดินไปไหนไปทำกายภาพเนี่ยชมจะต้องใส่รองเท้าบูทที่มัน save ตัวเองนะคะเวลาเดิน แต่ว่าอยู่ในบ้านเนี่ยก็ใส่รองเท้าสูงขนาดเนี้ย ไม่ใช่รองเท้าแบบ ไม่ใช่รองเท้า อะไรนะแต่เป็นรองเท้าที่เป็นคอร์สอะค่ะคอร์สที่สูงสูงอะอืมนั่นแหละ ก็เดินได้แค่นี้แหละเดินได้อาการที่ไม่เจ็บก็พอแล้วที่มันไม่เจ็บเพราะเรากินยาอยู่ไงคะเราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่เจ็บแต่ถ้าเราไม่กินมันก็จะเจ็บและถามว่าอ้าว ก็กินยาลงแข่งสิมันจะได้ไม่เจ็บ เออไม่อยากจะพูด ยังไงก็ต้องลงแข่ง <laughs> แค่นั้นแหละ อืม ใช่ต้องบอกว่าดูแลตัวเองนะจ๊ะ แค่นั้นเลย เสียดายมากเซตที่สาม มีชีวิตรอดได้คือบุญมากเลยเซตสามอะ โค้ชก็จุ๊บเหม่งนะวันนั้นน่ะแต่กล้องไม่จับ นี่